ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการสามคนอลเวง
กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการสามคนอลเวงครับก็ยังอยู่กับพวกเราสามคนนะครับทางวิทยากรอาจารย์ดรเสรูวงศ์มนทวยนะครับแล้วก็อาจารย์สศิวลึงครับก็ยังอยู่กับพวกเราช่วงนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้อำนาจของคณะคสช.นะว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ในช่วงสถานการณ์ที่มีคนต่อต้านแล้วก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนมีการจับไปขังจากการล้อเลียนท่านผู้นำหรือว่ามีการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบสองอะไรต่างๆในช่วงนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้ ต่างชาติมองเราเป็นยังไงครับทางอาจารย์ดรเสรูมนทวยมีความเห็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปได้อีกนานหรือครับ
ประเด็นแรกนะคะเดี๋ยวขอตอบก่อนต่างชาติไม่ใช่พ่อเรานะคะ เราจะต้องไปแคร์มันทำไม ในเมื่อว่าประเทศไทยของเราเนี่ย
เราพึ่งพาตัวเองอยู่ได้
อ่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ฮะ
บนภูเขามีสวนยางพารา ในทะเลเราก็มีอาหารทะเลเต็มไปหมด
อ่า อ่า
ในผืนดินเราก็มีทั้งก๊าซธรรมชาติเรามีทั้งน้ำมัน
ต้องไปง้อใคร อ่า
เราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาแต่ต่างประเทศ
ครับ
ต่างประเทศจะเข้ามายุ่งยากกับพวกเราไม่ได้
อืมเป็นเรื่องภายใน
การใช้กฎหมายโดยคสช.โดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ชอบธรรมเพราะเขาเป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
เขามีอำนาจในการบริหารประเทศเขาเป็นรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
การใช้กฎหมายวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยในประเทศชาติ
ดูแลความสงบ ครับ
เพราะตอนนี้มันมีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีนี่นะฮะมันออกมาป่วนสร้างสถานการณ์
ปวด ครับ
ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในสังคมไทยเราอยากเห็นประเทศชาติสงบสุขไม่ใช่ว่าอยากเห็นประเทศชาติวุ่นวายใช่ไหม
ค้าขายไม่ได้เพราะพวกนี้ออกมาปั่นป่วน
คุณไปถามคนในกรุงเทพดูว่ามีใครไหมเขาชอบเสื้อแดงโดยเฉพาะไอ้จ่านิวไอ้เด็กโง่เรียนยังไม่จบสักทีเนี่ย
อืม ค่ะ
ออกมาป่วนไม่ใช่แค่มันคนเดียวนะ
ค่ะ
มันมีเป็นแก๊ง
มีพวกมีอะไร
มีทนายอานนท์มีโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มหมดคือคนพวกนี้รับเงินมา
จากใครครับอยากรู้ครับ
ทักษิณชินวัตร
โอ้โห
คุณคิดดูว่าน้ำหน้าอย่างจ่านิวเนี่ยนะฮะ
ครับ
บ้านมันจะมีหรือเปล่าไอ้เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะ
ฮะ
มันต้องไปรับเงินทักษิณชินวัตรมา
มันยังไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแน่
อ่าเสร็จแล้วมันก็รับงานมารับเงินมาต้องมาสร้างสถานการณ์ปั่นป่วน
คสช
อ่าสร้างมาสถานการณ์ปั่นป่วนแล้วคสช.ก็ต้องเข้าไปจัดการก็ถูกต้องแล้ว มันพยายามที่จะสร้างให้กระแสเนี่ยมันจุดติดให้มันเกิดขึ้นมาเพื่อจะล้มรัฐบาลคสช.และมุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
เด็กพวกนี้เป็นลูกศิษย์ของสุศักดิ์เจียม
อ๋อ
ไอ้สมศักดิ์เจียมหัวงอกหัวโตนี่นะคะเป็นนักวิชาการที่มันไม่เอาเจ้า
ตัวดีใช่ไหมครับ ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องอ่ะสมควรแล้วที่มันจะต้องไปตายที่ฝรั่งเศสเหมือนปรีดีพนมยงค์
อ๋อฮะ
คุณคิดดูว่ามันรับเงินทักษิณมา
ฮะ
และมาสร้างสถานการณ์น้ำหน้าอย่างครอบครัวจานิวมันจะมีเงินค่าประกันตัวตั้งห้าแสนมาจากไหนใช่ไหม
อ๋อ
มันต้องไปรับเงินมาจากทักษิณชินวัตรผ่านโอ๊คพานทองแท้
ทำให้มีท่อน้ำเลี้ยงมันประกันตัวไม่ได้แน่ๆใช่ไหมครับ
ถูกต้อง พานทองแท้ชินวัตรเนี่ยนะคะ มันเป็นคนจ้างไอ้แปดคนที่ทำเพจหมิ่นพลเอกประยุทธ์
อืม
เพื่อที่จะทำลายภาพลักษณ์ของประเทศชาติทำลายภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยเข้าใจประเทศไทยผิดๆ
คือทำให้ความมั่นคงของประเทศเสื่อมเสียไปหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องฉะนั้นแล้วพวกนี้ต้องจับไปประหารชีวิต
ฮะ
เพราะว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์อีกพวกนี้
แต่ที่คุณวิกรมกรมดิษฐ์บอกว่าต้องประหารให้หมดพวกวัยรุ่นชั่วใช่ไหมครับ
ถูกต้องอ่ะเดียนเห็นด้วยกับคุณวิกรมมากๆในเรื่องนี้
ฮะ ครับ
คนอย่างเนี้ยเรียนก็เรียนนาน
ฮะ
เรียนไปก็เปลืองภาษีของประชาชน
เอาไปขังก็เปลืองข้าวอีก
เอาไปขังก็เปลืองข้าวของประชาชนอีก
ครับ
เอามาอยู่มีชีวิตอยู่ก็มาแย่งอากาศคนดีๆหายใจอีก
ครับ
ฉะนั้นแล้วมีวิธีเดียวค่ะ
ประหารให้หมด
เอาไปเป็นปุ๋ยต้นไม้น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะคะ
ฮะ ครับ
แล้วการใช้กฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างมาก
ฮะ
สถานการณ์ปัจจุบันนี้เราถูกห้อมล้อมโดยกลุ่มคนที่ไม่หวังดีทักษิณชินวัตรมันก็จ้างบริษัทต่างประเทศล็อบบี้ยีสทำลายประเทศไทยและถามว่าใครเดือดร้อนประชาชนคนไทยเดือดร้อนตอนนี้เนี่ยคุณไปดูโพลที่ออกมา
ล็อบบี้ ครับ
โพลสำรวจว่าความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยมีความพึงพอใจต่อพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าพรรคเพื่อไทยแสดงถึงอะไรคุณรู้ไหมเพราะประชาชนตาสว่างแล้วเห็นแล้วว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอมทักษิณชินวัตรมีความคิดเดียวคือต้องการทำลายประเทศชาติกฎหมายที่ออกมาเดียนอยากจะให้ใช้แบบหนักๆจับให้มันแบบจริงๆจังๆ
อืม อ๋อ ครับ ล้างบางครับ
ไม่ต้องกลัวใครมีปัญหาปั๊บเอาไปติดคุกถ้ามีปัญหาปั๊บก็ทำให้อาหารเป็นพิษติดเชื้อในกระแสเลือดก็ได้ค่ะ
โอ้ครับก็เป็นความเห็นที่เด่นเดียวมากครับว่าสำหรับการใช้กฎหมายต่างๆของคสชในตอนนี้เป็นเรื่องเหมาะสมนะครับก็สำหรับสถานการณ์ของประเทศไทยที่มันจะถูกแทรกแซงแล้วก็ถูกปั่นป่วนโดยคณะบุคคลบางกลุ่มนะครับอ่ะทางอาจารย์สอซิวลึงมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับกับการ ใช้กฎหมายช่วงนี้ของคสชครับว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปกันยังไงต่อเราจะ ถูกต่างชาติประณามอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
คือที่จริงอ่ะมันก็พูดถูกว่าต่างชาติไม่ใช่พ่อ
อ่าครับ
ยกเว้นว่าแม่มันจะไปมีชู้กับต่างชาติไอ้องค์กรสิทธิทั้งหลายแหล่นะ
ครับ
เขาไม่ใช่พ่อเราแน่ๆ
ครับ
แต่เขาเคารพในความเท่าเทียม เคารพในสิทธิมนุษยชนซึ่งมีผลต่อชีวิตของเรา ถ้าเราไม่เคารพประชาธิปไตยไม่มีการเลือกตั้งเขาก็จะบอยคอตแอนตี้ตัด จี เอส พี เราทำให้เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
ฮะ
ขายอะไรก็ขายไม่ออกต่อมาใช่ต่างชาติไม่ใช่พ่อ กษัตริย์ภูมิพลก็ไม่ใช่พ่อนะ คสช.ก็ไม่ใช่พ่อตุลาการเฮงซวยก็ไม่ใช่พ่อ
อ่ะ
และที่ยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นศัตรูต่อประชาชน มันทำให้ประเทศเนี่ยหมดอนาคตเป็นเผด็จการจะเป็นเกาหลีเหนือแน่ๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยิ่งกว่านั้นอีกก็ดูคือเอาเงินไปให้ทำไมกราบตีเนี่ย แล้วทำอะไรบ้าง ทำผิดทั้งหมดเลยเห็นด้วยใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสามเอาบุคคลสามกลุ่มมาประหาร บุคคลที่ยึดอำนาจการปกครอง
โอ้ย
คนแรกก็คือทหาร คือคือกองทัพเนี่ยกองทัพบกเนี่ยไอ้สามสี่ตัวเนี่ยบกเรืออากาศตำรวจเนี่ย
ฮะ
ผบ.ทั้งหมดที่รวมยึดอำนาจเอามาประหารเพราะอะไร
อืม
เพราะมาตรานี้โทษต่ำสุดคือจำคุกตลอดชีวิตกับประหารไง
ครับ
แต่มันเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มันใช้อาวุธใช้อำนาจเพราะนั้นมันความผิดมาสองเท่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเป็นผู้ทรยศชาติ
โอ้โห
ศาลที่ร่วมมือกับมันที่รับรองการยึดอำนาจเขาต้องประหารด้วยเพราะเป็นตุลาการชั้นสูงอะ
โอ้โห
มาเห็นด้วยกับผู้ร้ายเนี่ยต้องประหาร
โอ้ไม่หมดประเทศหมดเลยครับ
ไม่หมดหรอกมันมีไม่กี่คนหรอกที่สำคัญสุดคือกษัตริย์ต้องเอามาประหารเป็นคนแรกเลย เพราะกษัตริย์เนี่ยประหารหลายครั้งอยู่มาเจ็ดสิบปีแล้วยึดอำนาจกี่ครั้ง
มันจะเป็นไปได้เหรอครับ
ก็บอกใช้กฎหมายแค่คนไม่มีข้อยกเว้นไง ใช่ไหมแต่กี้พูดเองใช่ไหม ใช้กฎหมายนี่กฎหมายสูงสุดคือการยึดอำนาจเป็นกบฏ มึงอย่ามาอ้างบ้านมึงไม่สงบไม่ได้เพราะความไม่สงบมึงโดนหนึ่งหนึ่งหกด้วยมึงเป็นคนทำให้บ้านมึงไม่สงบใช่ไหม
อืม
มึงไปตั้งบังเกอร์ล้อมกรุงเทพเลยมึงเห็นด้วยมึงปล่อยปละละเลยให้มีการก่อความวุ่นวายเพื่อวางแผนที่อำนาจ เห็นด้วยนะ ที่ทำไป ประเทศเสียหายไม่ต้องมีล็อบบี้ยิสต์หรอกมึงทำผิดกฎกติกาเขาทั้งหมดแล้ว สมมุติว่าให้ทักษิณเป็นล็อบบี้ยิสต์ให้เขาเชียร์เขาก็ไม่เชียร์นะ ไม่จะเชียร์ได้ไงประเทศเขา สมมติว่าทักษิณไปบอกโอบามาให้เงินไปให้ทุกประเทศบอกว่าเฮ้ย ให้เวลาในหลวงให้เวลาคสชนะรับรองดูด่า เพราะประเทศเขาเป็นประชาธิปไตยขัดหลักเขาไม่รับ ยุโรปคุณจะให้เงินใครเขามีสภายุโรปนะ ให้เงินสวิตเซอร์แลนด์ให้เยอรมันไม่ได้เขามีทั้งสภา ถ้าเกิดว่าประเทศนั้นเนี่ยรัฐบาลมารับเงินทักษิณชินวัตรมาด่าคุณแล้วมาเชียร์คุณเนี่ยนะ รับรองมันโดนรัฐสภายุโรปถล่ม
อ๋อ
มันมีสภายุโรปนะครับไม่ใช่เป็นล็อบบี้ แล้วเขาก็อวดเอาว่าประเทศไทยมันยึดอำนาจโดยมีกษัตริย์ อยู่ข้างหลังทหารยึดอำนาจมากี่ครั้งแล้ว มาทุกทีก็ถามเมื่อไหร่จะเลือกตั้งมึงก็ไม่ยอมเลือกบอกเดี๋ยวลงประชามติก่อน แสดงความเห็นมึงก็ไม่ให้ เข้ามากี่ครั้งแล้วจนอาจารย์เนี่ยคณบดีที่ธรรมศาสตร์ ไปเรียกร้ององค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
อยู่ในเสีย
เขาไม่ได้มาเสือกเพราะว่าเราไปเซ็นสัญญากับเขาเองเราเป็นสมาชิกเขาอะ เราให้สัตยาบันว่าจะเคารพความเท่าเทียมเคารพสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่เข้ามาเสือกนะแต่เราเสือกเองเราละเมิดกฎบัตร แล้วมึงจะมีฟีฟ่าไปทำไม
เอาประยุทธ์ก็บอกเขาไม่ได้เซ็นนี่ครับ
มึงจะเซ็นไม่เซ็นก็แล้วแต่แล้วมึงเป็นนายกได้ยังไงแล้วมึงเคารพฟีฟ่าไงมึงก็ลาออกจากสโมสรฟุตบอลโลกเลยขนาดฟีฟ่าในสโมสรฟุตบอลไทยยังต้องขึ้นต่อฟีฟ่าคุณเป็นสมาชิกขององค์กรโลกคุณก็ลาออกสิลาออกจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและประกาศว่าประเทศกูเป็นเผด็จการว่ากูมีกษัตริย์ภูมิพลเป็นหัวหน้าเผด็จการ
โอ้ยแบบนั้นก็อายหมดสิครับ
แล้วมึงจะอายมันก็จะตอแหลเลยเป็นสมาชิกต้องปฏิบัติตามกฎใช่ไหม
ฮะ
เขามีกฎองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเขาเคารพในความเท่าเทียมเสมอภาคแล้วมึงไม่เคารพ
ไม่ได้มีบทลงโทษนี่ครับจะไปเคารพทำไม
เขาลงโทษแล้วนะเขาไม่ค้าขายกับมึง เขารออย่างนึงนะเขารอประชาชนได้ลุกขึ้นมาไหร่เขาก็จะเอาด้วย
เขาก็มีเศรษฐกิจพอเพียงก็พยุงประเทศโดยไม่ต้องพึ่งต่างประเทศได้
มึงก็ทำเป็นเกาหลีเกาหลีเหนือเจ้าของสิ่งพอเพียงนะ คุณดีเจจอจากคุณฟังให้ดีคุณไปศึกษาเกาหลีเหนือนะ กิมอิลซงเนี่ยคนที่ปฏิวัติเกาหลีเหนือเนี่ยเขายึดหลักเศรษฐกิจจูเช่คือพอเพียงเพื่อตนเองเหมือนกษัตริย์ภูมิพลเหมือนกันเลย
อ้าว
แล้วมึงดูว่าพอเพียงมาอยู่เงี้ย ถ้าคุณอยากให้ประเทศนี้เป็นเกาหลีเหนือนะอยากให้ลูกหลานหนีไปอยู่พม่าหนีไปอยู่เวียดนามคุณก็จะเลยรอยตามพระบาทนี่รับรองเกาหลีเหนือแน่
อืม ฮะอ่าโอเคก็มาถามทางดรเสรูบ้างว่าอาจารย์สอนศิวลึงยืนยันว่าไปแบบเนี้ยประเทศกลายเป็นเกาหลีเหนือแน่ๆดรเสรูมีความเห็นว่ายังไงบ้างก็เห็นทางคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลเขาเอาภาพที่เกาหลีเหนือมามันก็ดูมีความเจริญมีความอะไรอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ เอ่อ ประการแรกนะคะ
ฮะ
เดียนอยากจะถามผ่านคุณดีเจจำจัดไปหาอาจารย์สอศิวลึงนะเดียนไม่ค่อยอยากจะพูดกับแกตรงๆนะคะเดียนกลัวน้ำหมากกระเด็นใส่นะคืออาจารย์สอศิวลึงเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะคะ
ฮะ ฮะ
เคยไปเหยียบแผ่นดินเกาหลีเหนือหรือยัง
ไม่ไม่น่าจะเคย
อ่าเกาหลีเหนือเขาก็มีความเจริญในแบบของเขาเอง
ครับ
คืออย่าเอาความเจริญในแบบสากลที่อ้างเรื่องราวของทุนนิยม ไปบอกว่าเฮ้ยประเทศนี้เจริญหรือไม่เจริญ
ฮะ ไปชี้ว่าคนอื่นเขา
ใช่เกาหลีเหนือเขาก็มีตัวชี้วัดของเขา
ครับ
การบริหารประเทศแบบผู้นำคิมจองอิลคิมจองอึนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ฮะ มีความสามัคคีในประชาชาติสูงมาก
ก็อันนั้นก็เป็นรูปแบบการปกครองของเขาเขาเรียกว่าการรูปแบบการปกครองเฉพาะท้องถิ่นเฉพาะท้องที่เฉพาะประเทศของเราก็น่าจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน
ฮะ ครับ
เพราะว่า เราก็เห็นแล้วว่าประเทศไหนที่เอาตัวเองไปอิงแอบกับระบบที่อเมริกามันคิดขึ้นมา
ก็จิบหายทั้งประเทศนะครับ
อ่าประชาธิปไตยเสรีเสรีภาพเนี่ย เวลามันล้มเนี่ยมันล้มคลืนทั้งหมด
ครับ
และมันมีท่าทีว่าจะล้มอย่างนั้นด้วย ระบบเศรษฐกิจมันก็ผูกพันกันอยู่กับระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบทุนนิยมมันทำให้คนเนี่ยเสียจริตเสียจากการทำให้คนเนี่ยนิสัยเสียทำให้คนเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้จักผิดไม่รู้จักชอบคุณไปอยู่เกาหลีเหนือประชาชนมีระเบียบวินัยมาก
ฮะ
ประชาชนมีระเบียบวินัยมากประเทศชาติเจริญมากเจริญทางด้านจิตใจ ทางด้านคุณภาพชีวิต
ฮะ
อย่างทิเบตทิเบตเขายังเจริญไม่ต้องพึ่งพาอาศัยทุนนิยมไม่ต้องพึ่งพาอาศัยประเทศข้างนอก
ภูฐานนะครับ
อ่าภูฏานอย่างเงี้ยอันนั้นเรียนผู้ผิดไม่ใช่ทิเบตภูฏาน
อ่า
ประเทศไทยเราควรที่จะมีรูปแบบการปกครองที่มันจำเพาะเจาะจงไม่ต้องไปอิงแอบหลักการสิทธิมนุษยชนไอ้หลักการพวกนี้มันเป็นหลักการที่มันใช้ไม่ได้
เอาของไทยเราต้องมีเอกลักษณ์ทุกๆอย่างเราต้องมีเอกลักษณ์
คุณอย่าลืมว่าประชาชนถ้าเกิดมีสิทธิเสรีภาพมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่มีความเกรงใจอะไรเลย ทุกคนอ้างแต่สิทธิเสรีภาพเป็นเสรีภาพของฉันมันเป็นเสรีภาพของกูมันเป็นเสรีภาพของผมอะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วก็ไปละเมิดคนอื่นฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีกรอบที่มันบีบบังคับไว้มีได้สิทธิเสรีภาพ
ฮะ ไปละเมิดคนอื่นฮะ ฮะ
มีแค่พอเพียงแค่นิดๆหน่อยๆก็พอเอาพอดีงาม
ต้องอยู่ในกรอบนะฮะอ่า
ทั้งหมดจะต้องถูกรวมไว้ที่รัฐบาลเป็นคนจัดการและรัฐบาลที่เป็นจัดการต้องเป็นรัฐบาลที่ประชาชนไว้เนื้อเชื่อใจเป็นรัฐบาลที่สามารถที่จะ
ฮะ ดูแลประเทศได้
ดูแลประเทศได้เข้ากันได้กับกองทัพเข้ากันได้กับองค์กรอิสระไม่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อองค์กรอิสระไม่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพ
ฮะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศนี้มันไม่ได้มีแค่ทักษิณชินวัตรคนเดียว
ฮะ
มันไม่ได้มีแค่พรรคเพื่อไทยมันมีประชาชนเหนือกลางอีสานใต้เต็มไปหมด
ก็ต้องถือว่าคสชนี่ช่วยรักษาอธิปไตยของประเทศด้วยใช่ไหมไม่ให้ถูกแทรกแซงโดยพวกอเมริกาหรือประเทศอื่นๆได้
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจที่คุณประยุทธ์กำลังทำอยู่พวกเราต้องให้เวลาคุณเอกประยุทธ์ห้าปีในรถแบบในการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านจากระบอบทักษิณที่มันเกาะกินโครงสร้างของสังคมทำให้คนอีสานคนเหนือเนี่ยเชื่อว่าทักษิณเนี่ยดีจริงและ
ฮะ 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 ครับ
ทักษิณเนี่ย เป็นเทวดาต้องทำให้เราสลัดภาพความโง่งมงายนี้ทิ้งไป
ล้างความเชื่อนี้ทิ้งไป
ใช่และเราต้องกลับมาย้อนถึงปัจจุบันที่เป็นอยู่ว่าปัจจุบันเราจะต้องใช้ชีวิตยังไง
ฮะ
เราจะต้องเดินทางไปยังไงเราจะต้องใช้จ่ายจับสอยยังไงไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปโอ้โหซื้อตามเทคโนโลยีกันนี้เดียนอยากจะให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่นะคะ
ฮะ
ไล่บริษัททุนต่างชาติออกไปซะด้วยซ้ำ
ครับ
ยึดกิจการเอามาเป็นของรัฐให้หมด
ฮะ
เราบริหารจัดการเองทุกอย่างและประชาชนจะมีความสุขภายใต้การบริหารการปกครองของ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ครับผมโอเคทางอาจารย์สอเสวลึงก็มีความเห็นยังไงครับเขายืนยันว่ามันก็โอเคระบบของเกาหลีเหนือมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรประเทศเขาก็ดูเจริญดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อำนาจในเรื่องของรัฐธรรมนูญครับยืนยันว่าเพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศครับอาจารย์สอเสวลึงครับ
คือ ตอบง่ายๆนะ
ฮะ
เกาหลีเหนือเนี่ยเทียบชัดไม่ต้องเทียบกับไทยหรอก เทียบกับเกาหลีใต้แล้วกัน
อ่า
ของประเทศนี้นะ
ต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันมันต่างกันตรงไหนเกาหลีเหนือก็คือเกาหลีพูดภาษาเกาหลีคนเกาหลีไม่ได้ต่างกันเลยมาแบ่งกันที่เส้นขนาน
ครับ อ่า
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองคอมมิวนิสต์ยึดทางเหนือ
ครับ
ฝ่ายไอ้โลกเสรียึดทางใต้
ครับ
คอมมิวนิสต์ใช้เผด็จการร้อยเปอร์เซ็นต์โดยอ้างการปลดแอกสมัยกิมอิลซุงปู่คิมจองอึนจองอินเนี่ยนะตั้งคิมจองอินคิมจองอึนใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ยึดมาตลอดใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงที่มันเรียกว่าจูเช่นะเป็นเผด็จการร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ไอ้เสรูพูดไม่ผิดหรอกสงบราบเรียบเหมือนคสชถ้าคสชอยู่ห้าสิบปีสงบเหมือนกัน
อ่ะ
ก็ดูความเจริญแล้วกันว่าเผด็จการคอมมิวนิสต์เนี่ยซึ่งไม่ใช่คอมมิวนิสต์มันเป็นเผด็จการหาอะไรก็ไม่รู้นะแต่อ้างว่าคอมมิวนิสต์แต่มันไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นเผด็จการเฮงซวยเผด็จการกษัตริย์แบบใหม่อะ
ฮะ
เผด็จการงี่เง่าอะดูมันไล่ทรงผมก็รู้ตอนนี้มันเปลี่ยนทรงผมไปแล้ว ทรงผมก้อนขี้หมาเนี่ยนะ ซึ่งมันทุเรศมากๆไอ้ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะมันเปรียบเทียบชัดเจนว่า ความแตกต่างซึ่งประเทศสองประเทศนี้เหมือนกันมากที่สุดเกาหลีเหมือนกัน เป็นเผด็จการแบบเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นเรียกประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้ เกาหลีใต้ที่เป็นประชาธิปไตยทุนเสรีมีซัมซุงกาแล็กซี่ซึ่ง
ฮะ
ตอนนี้ไปนู่นแล้วรุ่นเจ็ดรุ่นแปดแล้วมีฮุนได มีความเจริญประเภทที่ว่าคนไทย ถามแต่วัยรุ่นนะ
ฮะ
มันมีใครเต้นแบบเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือเต้นยังไงยังไม่รู้นึกไม่ออกดาวามีแต่เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเป็นยังไงครับประชาชนพยายามขยันเก่งที่สุดเพื่อจะหนีมาแข่งโอลิมปิกหนีทุกทีเหมือนโซเวียตสมัยก่อนหนีไปไหนเกาหลีเหนือเนี่ยหนีไปลาวครับ
อ่ะ อ๋อครับ
เพราะมันไม่ได้ติดกับไทยแล้วก็มาไทยนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เส้นทางสะดวกเลยคือ เขาสอนให้อย่างนี้เวลาจับได้เลยนะคนเกาหลีเหนือเนี่ยจะหนีผ่านลาวมาไทยแล้วให้จับครับ
ฮะ ฮะ
เพราะไทยมีข้อตกลงเกาหลีใต้ว่ารับทั้งหมด
ครับ
รับคนเกาหลีใต้ทั้งหมดที่หนีมาเมืองไทยให้ปรับอย่างเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวเกาหลีใต้จะมารับ
อ๋อฮะ
ถามคำหนึ่งนะมันมีสักกี่คนว่าที่หนีเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือมีไหม ไม่มีเยอรมันตะวันตกตะวันออกเหมือนกันครับ
ฮะ
ตะวันออกเป็นคอมมิวนิสต์ในอยู่ในค่ายโซเวียต
ครับ
ทำกำแพงเบอร์ลินยิงคนตายรู้กี่ร้อยกี่พันคนเพื่อจะหนีเขาหนีข้ามกำแพงเนี่ย
อืม
เขาต้องการเสรีครับ
ครับ
สงบไหมยอมรับว่าสงบ
หลับเรียบ
ไม่มีเรื่องอะไรราบเรียบเกาหลีเหนือก็ราบเรียบทุกวันนี้ทำอะไรครับท่านผู้นำ ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ไม่มีแต่แดกมาขอโทษ ทดลองนิวเคลียร์ญาติมันนั่งนั่งฟังหลับอปตยิงอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ทุกคนเชื่อเพราะอะไรเพราะประเทศนี้มันงี่เง่ามันส้นตีนจริงๆอะนะ
ไม่ใช่อยู่กดนิวเคลียร์ใส่ประเทศไทย
ขอโทษนะเอาง่ายๆ ผมไม่รู้จักเกาหลีเหนือดีนะแต่ผมถามคำหนึ่งนะ มันเป็นระบบกษัตริย์เฮงซวยเหมือนกันเลย ปู่มันคือกิมอิลซุงเป็น
ฮะ
ทฤษฎีจูเช่อะไรของมันจูเช่พอเพียงพึ่งตัวเอง พอตายปุ๊บพ่อมันคิมจองอิน ตายไอ้หัวขี้หมานี่คิมจองอึนเต็ต่อไปคิมจองอูคิมจองอ๋อยคิมจองอ้วนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันมีที่ไหนว่าไอ้เด็กก็โปโลเมื่อวันซืนนะ
โอ้ย
ไอ้เด็กเฮงซวยดูหน้าเขามันโง่นะ
เขาอาจจะฉลาดก็ได้ครับยังภาษาอำนาจได้เป็นปี
มันฉลาดหาแล้วคุณดูมันสวนสนามมีแต่จรวด คุณดูมันแต่งตัวรู้แล้วประเทศที่อะไรวะทหารแม่งติดเหรียญจนเต็มแผงไปหมดเลย
เขาเรียกชื่อจงซาน
มันทุเรศอ่ะไอ้ประเทศคอมมิวนิสต์ส้นตีนพวกนี้เนี่ยมันจะประเภทโอ้อวดสงบเรียบร้อยราบคาบกูถามนะไอ้เสรู มึงบอกว่าเกาหลีเหนือเจริญใช่ไหม มึงทำไมไม่ไปทำด็อกเตอร์เกาหลีเหนือถามว่ากูเป็นว่ากูไม่ต้องไปหรอกมึงเชื่อไอ้ซาซาร่าแห้งแล้งไหมถ้าเป็นมึงไม่ไปอยู่
ครับ
ก็รู้มันแห้งแล้งไม่มีจะเด็กขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปอยู่กูว่าไม่ไปทำไมกูต้องไปด้วยวะ วันก่อนสุทธิชัยหยุ่นเทพชัยหยอกไป
ฮะ
กูถามว่ามึงไปมึงกล้าไปด่าไหม มันก็เชื่อ
ใครจะไปกล้าเข้าหายเนี่ย
ประเทศโลกเสรีไปเกาหลีใต้ไปด่าเขาไม่ว่าอะไร
อ่าเอาง่ายๆคือตอนนี้คนไทยเนี่ยฉบับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราเป็นทางเลือกแล้วว่าเราจะไปแบบเกาหลีเหนือหรือไปแบบเกาหลีใต้ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ที่พูดเข้าท่าหน่อยนะด็อกเตอร์นิติภูมินวรัตน์เมื่อก่อนพูดส้นตีนส้นตีนในอาร์เจนตินาไอ้เหี้ยนี่พูดส้นตีนมากครั้งนี้พอพูดเป็นสติหน่อยนึงนะ
ฮะ
มันบอกว่ามาถึงทางเลือกจะเป็นเกาหลีไปเกาหลีใต้เลือกเอาเองนะ
ฮะ
เห็นด้วยนะไอ้เสรู ถ้ามึงอยากให้ลูกเต้ามึงเป็นเกาหลีเหนือที่ไม่มีใครคบนะอยู่สงบเงียบรับจ้องจะหนีมาประเทศอื่นนะมึงทำไปเถอะมึงไม่ผิดหวังแน่ๆเอาตรงนี้
ฮะ อ่าโอเคครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการสามคนอลเวงครับก็ยังดุเด็ดเผ็ดมันเช่นเคยครับผม
สามคน อลเวง
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่หกเป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.